ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ จะได้ชมคลิปตอนต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านลุงงัก จะมารีวิว ตะเกียงตัวแรกนะฮะ ที่เป็นแก๊ส คือเมื่อก่อนนะ ตั้งแต่ ลุงงักเด็กๆนะ เห็นตะเกียงเจ้าพายุนะ ตั้งแต่เด็กๆนะ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่นะก็ใช้แก๊สนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า จะใช้ได้ผลเปล่าวันนี้เฉพาะเมื่อกี้ใส่ไส้ตะเกียงเนี่ย ก็แตกไปแล้วนะ ก็เลยต้องเอาเชือกอย่างอื่นมัดดู ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันจะประสิทธิภาพนี้จะได้ได้เหมือนที่เราต้องการเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ อ่าเชิญชมครับ อ่ามีเสียงแก๊สออกแล้วครับ
เผาจนหมดเลยนะครับ
ต้องเผาดำๆจนมันมันเป็นไส้สีขาวอุ้ยเชือกขาดแล้ว
เชือกก็ต้องขาดอยู่แล้วครับ
ไม่ได้
เหรอ
เชือกขาดอะไอมันไม่ออก
นี่ไงแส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 ง
รู้แต่แต่เชือกมันอะเชือกมันขาดไปแล้วอะ
เดี๋ยวลองดู ตัวแรกครับ
ไม่น่าใช่
ใช่ เดี๋ยวรอมันนิ่งก่อน เผาถึงเมื่อไหร่วะ
ก็รอจนหายดำ
เหรอ
จากดำเป็นขาว
เหรอ ดูอะไรมา
ก็ดูใน YouTube
นี่ไง เริ่ม เริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวต้องดันดันมันไปหน่อยปะเนี่ย
ดันไม่ได้ก็เอาแก้วครอบไง
ไม่ใช่ ไอ้ตรงเนี้ย เหมือนมันไม่ได้อยู่ตรงกลางไง
มันมันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวแก้วมันก็ครอบไป
นี่ไง เริ่ม เริ่มสว่างฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวรอมันไหม้หมด
แต่เชือกที่มัดไปนี่หลุดหมดแล้วนะ เพราะ
ยังไงก็ต้องหลุดโดน มันโดนความร้อนเดี๋ยวมันก็จะเหนียวเกาะเปล่า
ไม่ได้ เหมือนกับเชือกของเขาเนี่ยมันมันเห็นไหม เขาจะมีพอมันไหม้เสร็จปุ๊บเขาก็จะจะมีกากอยู่ไม่เหมือนเชือกของเรานี่ไหม้ปุ๊บมันหายไปเลย มันละลายไปเลยเห็นไหมมันจะมีกากมัดอยู่
อ๋อ
หรือเชือกเราอยู่ไหน
อืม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  อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ต้องใช้เชือกเขาอะมัด
ตอนนี้มันเลยยังไงมันเลยเบี้ยว
เห็นไหมดูเชือกเขาเนี่ยรูปทรงเขายังอยู่ไอ้นั่นอยู่เลย
อ่า
ยังเป็นคาอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดูที่เชือก อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวมาดูต่อนะฮะว่าเดี๋ยวเวลาครอบกระจกอะไรเข้าไปแล้วดูจะเป็นยังไง
รอบสอง
เดี๋ยวจะปิดไฟนะฮะอ่าครอบกระจก
ลองเปลี่ยนอันที่สองไหมจะได้ดี
อืมแต่จะใส่ยังไง อ่าไม่ต้องโอเคเป็นครอบกระจกก่อนหรี่ให้นิดนึง
ๆมันก็สว่างอยู่นะ
หรี่ให้ค่อยหน่อยแล้วกระจกครอบ เดี๋ยวปิดไฟ เขาบอกว่าถ้าติดแล้วนะฮะ อุปกรณ์พวกนี้มันจะร้อนทุกอย่าง จะต้องห้ามมือไปโดนนะไอ้พวกนี้ทุกอย่างนอกจากไอ้ตัวหมุนแก๊สนะมันจะไม่ร้อน แค่นี้เนี่ย ข้างบนมีความร้อนเลยนะ
อันนี้มันก็ร้อนหมดเลยนี่นะ
ร้อนร้อนทุกอย่าง แก้วยังร้อนเลย ครับ
แล้วไส้มันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ
ก็มันแตกปุ๊บจุดไม่ติดก็คือใช้ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนไส้ใหม่ไส้ใหม่
แรงๆก็เป็นอย่างนี้เหรอ
แรงก็อย่างเงี้ยสว่างขึ้นนิดนึง
มันก็ไฟก็เกิดขึ้นมา
ใช่มันก็เกินขึ้นมาพอมันเกินขึ้นมาผมก็ร้อนทั้ง ไอ้นี่มันเหมาะสำหรับที่จะไปแบบที่อากาศเย็นๆ เช่นตามภูเขาอะไรที่เย็นๆนะ เพราะเวลานี้ถ้าอยู่ในในในเมืองนี่มันก็เพิ่มความร้อนให้เมืองฮะ เดี๋ยวมันหล่นใส่นะโครมเข้ามาแล้วแตกเลยนะเนี่ย แสงสวยงาม ของแก๊สนะฮะ ถ้าเป็นตะเกียงน้ำมันเนี่ยยิ่งการจุดนี่จะยากยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่า จะต้องมีล่อเอาแอลกอฮอล์มาล่อ จุด ขั้นตอนเยอะฮะ
โอเค พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว
โอเคครับ
ลอง
ก็ ก็นี่เดี๋ยวเราจะปิดกันแล้วนะเพราะว่า ขั้นตอน อธิบายเรียบร้อยแล้วก็จะดูว่าวันหลังอ่ะ ถ้าเกิดเราใส่ไส้ดีๆแล้วการเปิดอะไรพวกนี้จะดีขึ้น นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ ก็จะมีครั้งต่อไปก็ ถ้าชอบ การอธิบายวิธีนี้ก็คือ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับบายครับ